สวัสดีครับ วันนี้เต็นท์ เค.ออโต้ นะครับ ขอนำเสนอรถ Honda CRV ปี สองพันเจ็ด คันนี้เป็นรถ สี่ ดับเบิลยู ดี เครื่อง สองจุดศูนย์ นะฮะ เป็น ภายในมีเบาะหนัง กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกพวกนี้ครบนะแล้วก็มี ชุดแต่งเพิ่มเติมเล็กน้อยนะมีบันไดกับสปอยเลอร์หลัง สภาพรถทั่วๆไปก็เป็นรถสภาพดีนะฮะ ภายในเบาะหนังสีดำ นะฮะ เอ บี เอส Airbag พร้อม ออขอเสนอขายในราคา แปดแสน บาทถ้วน ครับ ติดต่อได้ที่ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก สอง กับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด สี่ สอง หนึ่ง สอง ห้า ขอบคุณครับ